มวยปล้ำอาชีพไม่ว่าจะเป็นสมาคมไหนนักมวยปล้ำทุกคนล้วนแต่มีบทบาท character ที่ต่างกัน และในคลิปนี้สถานีมวยปล้ำจะขอให้ทุกคนลืมภาพนักมวยปล้ำสวยๆหล่อๆเท่ๆไปได้เลย เพราะตลอดทั้งคลิปจะมีแต่นักมวยปล้ำที่น่ากลัว ชวนหลอนและสะอิดสะเอียน ซึ่งบางคนอาจจะทำให้คุณหลอนจนเก็บไปฝัน บางคนอาจจะทำให้คุณต้องขยี้ตาว่านี่คือเรื่องจริงหรือบทบาทกันแน่ และจะมีนักมวยปล้ำคนไหนบ้าง ก็มารับชมกับจัดอันดับมวยปล้ำวันนี้เสนอตอน 20 นักมวยปล้ำที่น่ากลัวจนขนหัวลุก The Boogeyman ความน่ากลัวของนักมวยปล้ำรายนี้ไม่ได้มาจากพละกำลังหรือทักษะการปล้ำที่โดดเด่น แต่มาจากพฤติกรรมแปลกประหลาดต่างจากนักมวยปล้ำทั่วไป เขากินไส้เดือนทั้งเป็น ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้บูกี้แมนเป็นที่น่าจดจำมากที่สุด และก็ชวนหลอนที่สุดเช่นกัน นอกจากนี้เขายังมีรูปลักษณ์ที่น่ากลัว เขาทาสีหน้าเป็นสีแดงดำ และดูท่าทางก็เหมือนตัวประหลาด เขาเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ดูลึกลับ ชวนให้ผู้ชมจินตนาการถึงความน่ากลัวในแบบของตัวเอง โดยรวมแล้ว ความน่ากลัวของบูกี้แมนมาจากความแปลกประหลาด ขยะแขยง และการสร้างบรรยากาศหลอนๆ ที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ชวนให้ผู้ชมรู้สึกไม่สบายใจที่สุดในประวัติศาสตร์ของ WWE เมอร์ดิคาย นักมวยปล้ำที่มี character เป็นพ่อมดศักดิ์สิทธิ์ผู้ชำระล้างบาป แต่ก็มีความมืดมิดที่น่าขนลุก ลักษณะที่โดดเด่นของนักมวยปล้ำคนนี้คือ ผมและหนวดเคราที่ขาวซีด รวมไปถึงชุดคลุมสีขาวทั้งตัว ซึ่งมันดูขัดแย้งกับเจตนารมณ์ของการชำระล้างบาป แต่มันก็ทำให้เขามีภาพลักษณ์ที่ดูสะพรึงกลัว และแฝงไปด้วยความชั่วร้าย น่าเสียดายที่ character นี้กลับไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ WWE คาดหวังเอาไว้ แวมพิโร อดีตนักมวยปล้ำ WCW ซึ่งความน่ากลัวของชายคนนี้มาจากรูปลักษณ์ เขาทาหน้าสีขาวซีด และใช้สีดำวาดลวดลายบนใบหน้าให้ดูเหมือนศพหรือปีศาจ เขามีผมสีดำ มีรอยสักที่เต็มไปทั้งแขนและอก การแต่งกายที่คุมโทนสีดำเป็นหลัก ซึ่งองค์ประกอบทั้งหมดมันทำให้เขามีภาพลักษณ์ที่ดูน่ากลัวและไม่เหมือนใคร ชายคนนี้ชื่นชอบการต่อสู้ในแบบ hardcore ชอบใช้ท่าทางที่ดูรุนแรง เน้นการสร้างความเจ็บปวดเป็นหลัก ซึ่งก็เข้ากับ character เป็นอย่างดี เป็นนักมวยปล้ำที่โดดเด่น และน่ากลัวอีกคนในยุคของ WCW สติง อีกหนึ่งตำนานนักมวยปล้ำของวงการมวยปล้ำ ความน่ากลัวของสติง มันคือสติงในร่างอีกาพญายม หรือ The Claw โดยคาแรคเตอร์นี้ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์เรื่อง The Claw สติงทาหน้าสีขาวและสวมชุดสีดำ พร้อมกับถือไม้เบสบอลคู่ใจ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่น่าเกรงขามและดูอันตราย สติงในร่างนี้แทบจะไม่พูดอะไรเลย เขาเงียบขรึม เขามักจะปรากฏตัวในเงามืด บางทีก็โหนสลิงลงมาเล่นงานคู่ต่อสู้ ซึ่งนอกจากความน่ากลัวแล้ว สติงในร่างนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของความน่าเกรงขาม และยังเป็นหนึ่งในกำลังหลักสำคัญของ WCW ในสงครามชิงเรตติ้งอีกด้วย ปาป้าชันโก้ นี่คือนักมวยปล้ำที่มีคาแรคเตอร์ที่เชื่อมโยงกับหมอผีวูดู เขาถูกนำเสนอในฐานะหมอผีวูดูที่สามารถใช้มนต์ดำและคำสาป สิ่งนี้ทำให้เขามีพลังเหนือธรรมชาติ และดูอันตรายในแบบที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนใน WWE หรือ WWF ในขณะนั้น การแต่งหน้าด้วยการทาสีเป็นรูปกะโหลก สวมสร้อยคอที่ทำจากกระดูก ผ้าคลุมไหล่ที่ประดับประดาไปด้วยของแปลกๆ และถือไม้เท้าหัวกะโหลกที่แปลกตา การเคลื่อนไหวที่แปลกๆ ผิดกับคนธรรมดาทั่วไป เป็นอีกหนึ่งนักมวยปล้ำที่น่ากลัว สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ชมมากที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ WWE เควิน เซลูแวน อีกหนึ่งนักมวยปล้ำของ WCW ที่มีคาแรคเตอร์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากลัทธิซาตาน นักมวยปล้ำรายนี้บูชาสิ่งลี้ลับ เขาเป็นผู้นำลัทธิมืด ผู้ที่สามารถควบคุมให้นักมวยปล้ำคนอื่นๆ เข้ามาร่วมลัทธิของตน นอกจากที่มีคาแรคเตอร์ที่ชวนพิศวงแล้ว การปล้ำของเขาก็เป็นที่โจษจันเช่นกัน เขามักใช้ความรุนแรง ใช้กลโกงลูกตุกติกสารพัดเพื่อให้มาได้ซึ่งชัยชนะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยปล้ำที่มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน แม้เขาจะไม่ประสบความสำเร็จมากเท่าที่ควร แต่เขาก็กลายเป็นอีกหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักมวยปล้ำที่น่ากลัวและน่าจดจำอีกคนในวงการมวยปล้ำ เบรไวแอต ชื่อนี้คงไม่ต้องบอกอะไรมากมาย เขามาพร้อมกับความน่ากลัว ปนกับความหลอนเต็มรูปแบบ เป็นนักมวยปล้ำที่เล่นจิตวิทยากับเหล่านักมวยปล้ำและเหล่าผู้ชม เขาเป็นผู้นำลัทธิแปลก ลัทธิที่โน้มน้าวผู้คนให้เข้ามาร่วมอยู่ในกลุ่ม โดยอ้างว่าเมื่ออยู่แล้ว พวกเขาจะเห็นความจริงบนโลกใบนี้ เบรไวแอตนอกจากจะเก่งเรื่องการใช้จิตวิทยา เขายังมีพลังเหนือธรรมชาติ ที่ยากจะเชื่อได้ถ้าไม่ได้เห็นกับตา แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นคือ เบรไวแอตมีอีกร่างหนึ่ง มันคือจุดสูงสุดของความน่ากลัวของเขา นั่นคือ The Fiend นี่คือตัวตนที่สะท้อนถึงความมืดมิดและความชั่วร้าย ราวกับปีศาจ และเป็นตัวอันตรายมากถึงมากที่สุด นี่คือนักมวยปล้ำที่เข้าถึงจิตใจของผู้ชมด้วยบทบาทและการใช้วาทศิลป์ ซึ่งก็ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในคาแรคเตอร์ที่น่าจดจำและน่ากลัวอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ของมวยปล้ำ วิสเซรา นักมวยปล้ำที่น่ากลัวที่สุดคนหนึ่งตั้งแต่แรกเห็น ชายที่มาพร้อมกับรูปร่างที่ใหญ่โตมโหฬารที่หนักกว่า 220 กิโลกรัมและสูงเกิน 2 เมตร ซึ่งมองจากลักษณะภายนอกใครเห็นต่างก็กลัว ยิ่งวิเซรามีดวงตาที่ขาวโพลนมาพร้อมกับทรงผมโมฮอคสีขาว ยิ่งเสริมความแปลกและน่าขนหัวลุกในเวลาเดียวกัน เป็นอีกหนึ่งนักมวยปล้ำที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆ ก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่า ชายคนนี้ดูเป็นภัยคุกคาม ดูน่ากลัว และชวนขนหัวลุกจริงๆ เก่งเกล นักมวยปล้ำที่ได้รับแรงบันดาลใจจากผีดูดเลือด แน่นอนว่าในยุคสมัยนั้นมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก เกงเกรลถูกนำเสนอในฐานะสิ่งมีชีวิตคล้ายกับแวมไพร์ มีเขี้ยวที่ดูแหลมคม ผมยาวที่ดูยุ่งเหยิง พร้อมกับใส่แว่นสีดำออกมา และอีกหนึ่งเอกลักษณ์คือ เขาดื่มเลือดโชว์ต่อหน้าผู้ชม สิ่งนั้นมันส่งผลให้เขาดูน่าเกรงขาม และทำให้เราเชื่อกันสนิทเลยว่า ชายคนนี้คือแวมไพร์จริงๆ มวยปล้ำ WWE ในยุค Attitude หากถามว่าใครดูน่ากลัวบ้าง ชายที่ชื่อเกงเกรลก็จะติดอยู่ในรายชื่อเหล่านั้นเสมอ ตำนานนักมวยปล้ำเจ้าของฉายาเครื่องจักรสีเพลิง เป็นนักมวยปล้ำที่น่ากลัวที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ WWE เหตุการณ์ที่เห็นคือเหตุการณ์ที่สร้างความตกตะลึงอย่างมากในยุคนั้น และจากนั้นเคนก็ได้สร้างความตกตะลึงอีกมากมาย ทุกคนต่างกลัวกับความป่าเถื่อนแบบนี้ และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ หน้ากากสีเพลิงที่ปกปิดบาดแผลจากการถูกไฟคลอกทำให้เขามีใบหน้าที่ไหม้เกรียม บวกกับมีร่างกายที่ใหญ่โตราวกับปีศาจ และสามารถควบคุมไฟได้ตามที่ใจนึก นั่นก็ยิ่งทำให้เขาดูเป็นตัวอันตราย คาแรคเตอร์ของเคนเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม มากด้วยความรุนแรง และเปี่ยมไปด้วยความน่ากลัว เป็นนักมวยปล้ำที่เล่นเรื่องราวได้ดีเยี่ยม มีรูปลักษณ์ราวกับปีศาจทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่น่ากลัวและน่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวยปล้ำ เวเดอร์ เป็นนักมวยปล้ำที่ทั้งน่ากลัวและน่าเกรงขามชายที่ถูกยกย่องว่าเป็นสัตว์ประหลาด เขาดิบเถื่อนทำลายล้างทุกอย่างที่เข้ามาขวาง เป็นตัวอันตรายอย่างแท้จริง รูปลักษณ์ที่ดูน่ากลัว แต่แฝงไปด้วยความโดดเด่น เขาสูงเกือบ 2 เมตร และหนักเกือบ 200 กิโลกรัม และสิ่งที่โดดเด่นที่น่าจดจำมากที่สุดก็คือ หน้ากาก หน้ากากได้สร้างภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขามและดูน่ากลัว การปล้ำที่ดูดุเดือด เคยทำหูของมิกโฟลี่ฉีกขาดมาแล้ว และยิ่งสยองยิ่งกว่า คือตอนที่เขาสู้กับสแตนฮัสซัน เขาโดนศอกของสแตนฮัสซันเข้าไปที่ตาขวาอย่างแรง จนตาของเขาเกือบหลุดออกมาจากเบ้า เวเดอร์ได้จับยัดดวงตากลับไปอย่างหน้าตาเฉย นี่แสดงให้เห็นถึงว่าทำไมเขาถึงน่ากลัว และทำไมถึงถูกยกย่องว่าเขาคือสัตว์ประหลาด ดอยเดอะคลาว เป็นนักมวยปล้ำที่มี character ที่ซับซ้อนมาก เพราะถ้าเห็นภาพแล้วก็พอจะนึกออกว่านี่คือตัวตลกที่ไม่ตลก ตัวตลกนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความสุขและความบริสุทธิ์ แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นคนชั่วร้ายและก็มีความบิดเบี้ยว ดอยไม่น่ากลัวแค่ภาพลักษณ์ แต่การกระทำหลายๆอย่างของเขา มันดูน่ากลัวและมีความโรคจิตที่แอบแฝงเข้ามา เขาเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมในด้าน character ที่สร้างความน่ากลัวได้โดยไม่ต้องพึ่งสรีระหรือต้องพึ่งพลังเหนือธรรมชาติใดๆเลย ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับแดนเฮาเซน นักมวยปล้ำที่เหมือนจะตลก แต่ดูยังไงมันก็น่ากลัวมากกว่า เป็นนักมวยปล้ำที่ดูน่ากลัว แต่ก็ผสมกับความตลกเข้าไปด้วย แดนเฮาเซนโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่เหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์สยองขวัญ เขาทาหน้าขาวซีดราวกับศพก็ไม่ปาน มีการใช้สีดำและแดงตกแต่งบนใบหน้า เขามักจะแสดงออกทางดวงตา ดวงตาของเขาจะสื่อสารอะไรบางอย่างที่เราคาดเดาไม่ได้ เขาชอบทำตัวแปลกๆที่คนทั่วไปไม่ทำแบบนั้น เป็นนักมวยปล้ำที่แทบไม่หลุด character ออกมาเลย จนว่าคนหลงนึกไปว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ จอร์จ สตีล ตำนานความน่ากลัวที่แท้จริง ชายที่รับสมญานามว่าเป็นสัตว์ร้าย ผู้ที่มีนิสัยแปลกที่ชอบฉีกและกัดกิน turnbuckle เขามีรูปลักษณ์ที่แปลกไปจากคนปกติทั่วไป เขาหัวล้าน แต่ดันมีขนดกไปทั่วร่าง เขามีลิ้นสีเขียว ดวงตาที่ปูนและโตกว่าปกติ ท่าทางการเคลื่อนไหวก็ไม่ปกติ เขามักจะเดินงอตัว ทำท่าทางกระตุกกระตุก ซึ่งพฤติกรรมและรูปลักษณ์ของเขาก็ได้สร้างความแปลกประหลาดและชวนน่าขนลุก เป็นนักมวยปล้ำที่เข้าถึงบทบาทได้ยอดเยี่ยม เป็นสัตว์ร้ายที่ดูสมจริง เป็นนักมวยปล้ำที่น่ากลัวและน่าจดจำอย่างยิ่งในบริษัทมวยปล้ำ อาบาดอน นักมวยปล้ำหญิงที่ถูกนำเสนอในฐานะสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับซอมบี้ เธอแสดงคาแรคเตอร์นี้ให้สื่อถึงความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน การแต่งกายที่เป็นหัวใจสำคัญของความน่ากลัว อาบาดอนจะแต่งหน้าขาวซีด มีรอยดำคล้ำรอบดวงตา มีรอยสีแดงที่ดูคล้ายเลือด หรือไม่ก็รอยแผลเป็นบนใบหน้า ผมขาวสีแดง ไม่ก็สีเขียวที่ดูยุ่งเหยิง มีการเคลื่อนไหวที่ดูเกร็งๆไม่เป็นธรรมชาติ พูดจาก็ไม่ชัดเจน มีความป่าเถื่อนในการต่อสู้ ไม่มีความปราณีต่อคู่ต่อสู้แม้แต่น้อย นับว่าเป็นนักมวยปล้ำที่สร้างคาแรคเตอร์ซอมบี้ที่ทำรูปลักษณ์ พฤติกรรม และความดิบเถื่อนได้ดูน่ากลัว และเป็นเอกลักษณ์คนหนึ่งในยุคปัจจุบัน และก็เช่นเดียวกับโซยัง แต่แตกต่างกันตรงคอนเซปต์ผี จากผีซอมบี้ คราวนี้เป็นผีเจ้าสาว คาแรคเตอร์ของเธอคือเจ้าสาวผู้ไม่มีวันตาย การแต่งหน้าที่ขาวซีดเหมือนศพ มีการใช้สีแดงแต่งบนใบหน้า หรือไม่ก็ใช้สีดำแต่งเพื่อเสริมความน่ากลัว มีพฤติกรรมที่ชวนขนลุก การเคลื่อนไหวที่ไม่เป็นธรรมชาติ คล้ายกับอาบาดอน น้ำเสียงที่ฟังแล้วก็ชวนขนหัวลุก เป็นนักมวยปล้ำที่มีหลายบุคลิก และแต่ละบุคลิกก็มีนิสัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เป็นนักมวยปล้ำหญิงที่สร้างคาแรคเตอร์ที่น่าจดจำคนหนึ่งในสมาคม TNA โรสแมรี่ อีกหนึ่งนักมวยปล้ำจาก TNA ที่ถูกมองว่าน่ากลัวมาก โรสแมรี่เป็นนักมวยปล้ำที่รับมาแล้วหลากหลายคาแรคเตอร์ แต่จุดที่สนใจก็คือคาแรคเตอร์นี้ นักมวยปล้ำสาวที่ดูเหมือนมีอาการหลอนปนอยู่ เธอแต่งหน้าเป็นสีขาวซีด และใช้สีดำทาไปรอบๆดวงตาและปาก ทำให้ยิ่งมองก็ยิ่งหลอนตามไปด้วย เป็นผีก็ไม่ใช่ ปีศาจก็ไม่เชิง เธอมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด พูดจาก็ชอบทิ้งปมเอาไว้มากมาย ทำให้ผู้ชมหรือนักมวยปล้ำต้องตีความกันเอาเอง ตอนต่อสู้ก็หัวเราะออกมาอย่างไร้สาเหตุ ซึ่งจุดนี้มันก็แปลกและน่ากลัวได้อย่างลงตัว นับว่าเป็นหนึ่งในคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยมของ TNA ในช่วงเวลาหนึ่งเลยทีเดียว อบิส อีกหนึ่งตำนานของ TNA เป็นนักมวยปล้ำที่มีทั้งความหลอน ความดิบเถื่อน และความน่ากลัว เขาผู้นี้น่ากลัวตั้งแต่แรกเห็น โดยรูปลักษณ์ที่สูงเกิน 2 เมตร และน้ำหนักมากกว่า 136 กิโลกรัม เขาสวมหน้ากากปกปิดใบหน้าเอาไว้ ทิ้งให้เป็นปริศนาว่าบุคคลภายใต้หน้ากากนั้นเป็นใคร และมีความคิดอย่างไรกันแน่ อบิส ขึ้นชื่อว่าเป็นนักมวยปล้ำที่ชอบความรุนแรง เสพติดความเจ็บปวด เขาจะไม่ลังเลในการใช้อาวุธโหดๆในการเล่นงานคู่ต่อสู้ เขาไม่มีความเมตตาต่อใคร เขาพร้อมจะทำลายทุกคน หากเมื่อมันผู้นั้นเข้ามาขวางทาง นี่คือสัตว์ประหลาดที่โหดเหี้ยม เป็นนักมวยปล้ำที่น่ากลัว และดูเป็นตัวอันตรายมากที่สุดคนหนึ่งใน TNA เจค โรเบิร์ต นี่คือนักมวยปล้ำที่ไม่ได้น่ากลัวเพราะรูปลักษณ์ และก็ไม่ได้ดูหลอนเพราะคาแรคเตอร์ แต่สิ่งที่นักมวยปล้ำคนนี้มีคือ เสน่ห์ที่ดึงดูดด้วยการใช้งู สิ่งนั้นทำให้เขาสร้างความหวาดกลัวต่อหน้าผู้ชม เขาพกงูคู่ใจออกมาตลอดในทุกๆครั้งที่เขาต่อสู้ และเมื่อคู่ต่อสู้แพ้ เขาก็จะปล่อยงูคู่ใจให้เลื้อยไปบนร่างของนักมวยปล้ำเพื่อสร้างความน่าตกใจ ขยะแขยง และความหวาดกลัวให้กับผู้ชมและเหล่านักมวยปล้ำคนอื่นๆ เจค โรเบิร์ตมีบุคลิกที่เงียบ เน้นพูดน้อยแต่ขอต่อยหนัก เป็นนักมวยปล้ำที่สื่อสารอารมณ์ผ่านทางสายตาและท่าทางเป็นหลัก และเป็นคนเดียวที่นำงูมาใช้ขย่มขวัญคู่ต่อสู้ ซึ่งก็ได้สร้างความหวาดหวั่นให้กับผู้ชมและเหล่านักมวยปล้ำเป็นอย่างมาก และคนสุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากจะเป็น The Undertaker ตำนานที่มีคาแรคเตอร์ที่ไม่มีวันตาย เป็นนักมวยปล้ำที่น่ากลัวด้วยคาแรคเตอร์ Dead Man ทุกคนสัมผัสความน่ากลัวของชายผู้นี้ได้ตั้งแต่เสียงระฆังดังขึ้น เพียงแค่เขาปรากฏตัวออกมา ทุกคนก็เหมือนโดนมนต์สะกดอะไรบางอย่างให้หยุดนิ่ง เพื่อมองไปที่เขาเพียงคนเดียว แววตาของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบ ในทางกลับกันมันก็น่าสยองขึ้นทันที เมื่อเขากรอกตาขึ้น เขามีพลังเหนือธรรมชาติที่นักมวยปล้ำทั่วไปไม่มี มีรูปลักษณ์ภายนอกที่น่ากลัว และเกรงขามในเวลาเดียวกัน การต่อสู้ที่ดุดัน และมีท่าไม้ตายอันทรงพลัง เป็นนักมวยปล้ำที่น่ากลัวแบบไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมาก เพราะทุกอย่างมันลงตัวไปหมด นี่คือนักมวยปล้ำที่เป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งความน่ากลัว และเป็นตำนานที่มีวันตายในวงการมวยปล้ำจากนี้และตลอดไป นักมวยปล้ำแต่ละคนล้วนมีเอกลักษณ์และวิธีการสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ชมแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นพลังเหนือธรรมชาติของ The Undertaker และเคน ความบิดเบี้ยวทางจิตใจของเบรย์ไวแอต หรือความดิบเถื่อนอย่างเวเดอร์และอบิส นักมวยปล้ำที่ได้คาแรคเตอร์แบบนี้ พวกเขาเปรียบเสมือนผู้สร้างสรรค์ความสยองขวัญในแบบฉบับของมวยปล้ำที่ได้ทิ้งมรดกความน่ากลัวและความน่าเกรงขามเอาไว้ในความทรงจำของพวกเรา คุณผู้ชมคิดว่านักมวยปล้ำคนไหนที่น่ากลัวนอกเหนือจากที่เราเล่าไป ก็คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ